เชิญครับ
หมอสวัสดีครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผลตรวจเลือดอย่างละเอียดยืนยันแล้วว่า คนไข้ เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวแบบเฉียบพลันครับ ยังไงก็ตามเพื่อยืนยันผล 100% หมอจะเจาะไขกระดูกตรวจอีกครั้ง แต่ก็ไม่คิดว่าผลจะพลิกไปกว่านี้นะครับ
เขาจะมีโอกาสหายไหมครับ ความอันตรายอยู่ที่ระดับไหนแล้ว ผมต้องทำยังไงบ้าง
ความอันตรายของโรคอยู่ที่การติดเชื้อนะครับ เพราะเม็ดเลือดขาวทำงานผิดปกติ ถึงแม้ว่าคุณจะตัดสินใจให้คนไข้รักษาด้วยการให้เคมีบำบัด ก็ยังคงมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้ออยู่ดีครับ
เคมีบำบัดนี่มัน ทรมานมากเลยใช่ไหมครับ
แต่มันก็จะเป็นทางที่จะทำให้รักษาหายขาดได้นะครับ คนไข้ต้องทำเคมีบำบัดจนโรคสงบลง แล้วก็เปลี่ยนถ่ายไขกระดูกที่ดีเข้าไปแทนที่ไขกระดูกที่มีเซลล์มะเร็ง แต่ถ้าตัดสินใจว่าจะไม่รักษาด้วยการให้เคมีบำบัด เราก็จะรักษาตามอาการครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้เลือด การให้ยาฆ่าเชื้อ คนไข้จะสามารถใช้เวลาช่วงสุดท้ายของชีวิตกับครอบครัวได้ แต่ต้องเตรียมใจนะครับ ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น พวกคุณ ลองตัดสินใจดูครับ
คุณหมอครับ เราได้ผู้บริจาคไขกระดูกแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ ได้รับการยืนยันจากโรงพยาบาลที่อเมริกาแล้วครับว่าเข้ากันได้ครับ
แล้วอย่างนี้เราต้องประสานกับทางอเมริกายังไงบ้างครับ
ไม่ต้องประสานอะไรนะครับ เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์มากๆที่คนบริจาคคนนั้นอยู่ในประเทศไทยพอดีครับ
จริงเหรอครับ
ครับ
ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับอย่างนี้ผมจะมีโอกาสได้เจอคนที่บริจาคไหมครับ
ได้เจอแน่นอนครับ
ผมอยากขอบคุณเขาสักหน่อยครับ
เชิญครับ มาโน่นแล้วครับ
คนบางคนก็เกิดมาเพื่อคู่กันจริงๆ คุณว่าไหม
คุณณทีคือคนที่มีไขกระดูกเข้ากันได้กับคุณอาทิตยาครับ เขา จะเป็นผู้บริจาคไขกระดูกให้ครับ
ครับ
ข่าวดีนะครับ ร่างกายคุณตอบสนองต่อการให้คีโมได้ดี ตอนนี้เซลล์มะเร็งลดลง จาก 80 เหลือแค่ 10% พรุ่งนี้คุณจะได้กลับบ้านครับ แล้วค่อยกลับมารับคีโมอีกครั้งในคอร์สที่ 2 ถ้าร่างกายตอบสนองดีจนเชื้อมะเร็งหมดหรือเกือบหมดลงจริงๆ เราจะรักษาด้วยการเปลี่ยนถ่ายไขกระดูกครับ
แล้วน้ำขิงจะหายใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ